คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทั้งหลายด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยจริงๆครับโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าเมื่อวานเนี่ยฟุตบอลยากจริงๆพี่ๆในสมาคมในครอบครัวของผมครับเป็นทางด้านของสายตลาดสดครับสดชื่นวินวินกันทั่วหน้ากันไปครับผมเมื่อวานถ้ารู้สึกถ้านับได้ประมาณ 12 ไม้นะครับผมก็โดนไปไม้หนึ่งนะครับก็ต้องยอมรับสภาพไปนะครับอันไหนได้ก็คือบอกว่าได้อันไหนโดนก็คือบอกว่าโดนนะครับสำหรับตัวผมเนาะสำหรับวันนี้ครับผมมีอยู่1คู่นะครับที่น่าเลือกเชียร์น่าเลือกชมมาฝากแต่ก่อนที่พี่ๆจะรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครเนี่ยต้องการรับแนวทางฟุตบอลดีๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับขอแค่พี่ๆลองเปิดใจนะครับตามผมมาได้เลยใต้รูปโปรไฟล์ลองเข้ามาชิมก่อนแล้วติดใจค่อยว่ากันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมมีอยู่1คู่ที่น่าเลือกเชียร์มาฝากครับมองไปที่เบลเยียมโปรลีกได้เลยนะครับเป็นทางด้านของสตองดาววันนี้เจอกับด้านของราซิงเกงในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องกำแพงในตอนนี้ครับก็ยังกระด้างกระเดื่องพอสมควรนะครับแต่แอบมีหนักไปทางด้านของราซิงเกงเป็นส่วนมากเลยเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันนิดหน่อยละกันครับสำหรับคู่นี้สำหรับสถิติของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้เลยนะครับก็เสมอกันไปนะครับผม1-1ถือว่าเป็นเกมที่น่าดุเดือดพอสมควรเลยสำหรับทางด้านของสถิติที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันที่สตองดากันก่อนนะครับต้องบอกได้เลยว่าสตองดาผลงานที่ผ่านมานะครับ3นัด5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังถือว่าดูดีพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ5นัดที่ผ่านมาคว้าชัยไปถึง3นัดติดเลยทีเดียวและล่าสุดเนี่ยเสียดายนิดหน่อยนะครับไปสะดุดให้ทางด้านของเวสเตอร์ไลน์ไปนะครับ4-2นะครับดูโดยรวมวันนี้ก็ยังดูดีอยู่แต่มาวันนี้ครับผมมาเจอกับทางด้านของราซิงเก้งนะครับซึ่งมีเกมรุกที่ดีพอสมควรเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็คว้าชัยจากทางด้านของเชลเตอร์ไปนะครับ2-1ไปเสมอกับด้านของขับบุ๊กไปนะครับ1-1แล้วก็ไปคว้าชัยจากทางด้านของเบียร์ช็อต VA ไปครับ1-0ดูโดยรวมในวันนี้ครับทางด้านของหัวตารางมีดีพอสมควรแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกำแพงในตอนนี้ขุมกำลังนะครับผมโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าอันดับ ranking ก็เหนือกว่ามากพอสมควรสำหรับเกมนี้ครับผมขอมองไปที่หัวตารางอย่างราซิงเกงได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ครับขอเชียร์ไปที่ราซิงเกงรับรองได้เลยว่าวันนี้สดชื่นแน่นอนเน้นให้หนักๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปเสร็จก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครเนี่ยต้องการรับแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาคุยมาเอ็นมาจอยในครอบครัวหรือว่าในสมาคมของผมนะครับขอแค่ลองเปิดใจแล้วตามกันเข้ามาได้เลยใต้รูปโปรไฟล์นะครับรับรองได้เลยว่าสายสดผมไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ